ครับสวัสดีครับมาพบกับพี่โก๋ท่อตันคนเดิมนะครับชี้เป้าฟุตบอลครับวันนี้วันที่สิบสี่เดือนสิบปีหกห้านะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูของเมื่อวานก่อนนะครับ วันที่สิบสามครับเมื่อวานคู่ที่หนึ่งครับโบโดกิมพบอาร์เซนอล ที่พี่โกให้ไปคืออาร์เซนอลครับอาร์เซนอลครับชนะ หนึ่งศูนย์ ครับคู่นี้ครับ วินไปครับคู่ที่สองครับ เวสต์แฮมเจอกับอันเดอร์เลส ที่พี่โกให้ไปคือเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมชนะ สองหนึ่ง ครับคู่นี้ ก็ win นะครับ คู่ที่สามครับแซมล็อกเจอกับโม พี่โกให้โมนไปนะครับโมนชนะครับ สองศูนย์ ครับ win ไปอีกครับ คู่ วี ไอ พี ของเรานะครับที่พี่โกให้ไว้ในกลุ่มนะครับคือไฟบวกนะครับ อ่าและ น้องเจอไฟบวกที่พี่โกให้ไปคือไฟบวกไฟบวกชนะครับ สี่ศูนย์ ครับ win หมดครับทุกคู่ครับเมื่อวาน อ่าเรามาดูของวันนี้กันนะครับวันที่สิบสี่เดือนสิบปีหกห้านะครับ คู่ที่หนึ่งครับเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งครับบุนเดสลีกานะครับ ชาลเก้ศูนย์สี่พบฮอฟเฟนไฮ คู่นี้ที่พี่โกวิเคราะห์ ดูแนวทางมาแล้วนะครับชี้เป้าไปเลยครับนี่ฮอฟเฟนไฮครับ คู่ที่สองครับเตะเวลาตีหนึ่งนะครับเป็นลีกฮอลแลนด์นะครับ เอมเมนเจอกับโวเลนดัมนะครับพี่โก ดูแนวทางมาแล้วนะครับคู่นี้ครับโวเลนดัมนะครับ ชี้เป้าไปครับคู่ที่สามครับเตะเวลาห้าทุ่มครึ่งครับเป็นลีกบุนเดสลีกาสองนะครับ ซังเปาลีเจอกับฮัมบูร์กพี่โกชี้เป้าไปครับคู่นี้เป็นฮัมบูร์ก มาพบคู่ วี ไอ พี เตะเวลาตีหนึ่งนะครับเป็นฮอลแลนด์ ดิวิชั่นสองครับอเมเลซิตี้ พบอาแจกเยาวชนนะครับเช่นเคยครับพี่โกจะให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี เช่นเคยครับกลุ่มที่เด็ด วี ไอ พี พี่โก๋ท่อตันนะครับ ถ้าใครอยากรับก็เพิ่มเพื่อนมาครับเป็น ไอ ดี ไลน์ มีแอดนำหน้านะครับ เค โอ เอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับอย่าลืมนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับไอแอดนำหน้า เค โอ เอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โกมาสรุปให้ฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่โกท่อตันขอบคุณครับครับสวัสดีครับ